สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมช่อง Cheaw Setthawut นะครับ วันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับน้องบอนกระดาษด่างของผมนะครับ ตอนนี้น้องบอนกระดาษด่างของผมนะครับ ออกใบเยอะมากนะครับ ข้อดีของการออกใบเยอะนะครับ คือสวยนะครับ สวยงามมากนะครับ แต่ว่าข้อเสียของการออกใบเยอะนั่นก็คือนะครับ ตาหน่อนะครับ แล้วก็ไข่ ตาหน่อและไข่ที่เขาอยู่ใต้ดินนะครับ จะออกมาช้านะครับ บางต้นนะครับ เรียกว่าอาการบ้าใบนะครับ ถ้าบ้าใบเยอะๆนะครับ จะไม่ออกไข่นะครับ จะออกไข่ได้น้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้เราจะ มาทำให้ ไข่ของน้องบอนกระดาษด่างของเราออกไวนะครับ ตาหน่อ มีโอกาสออกไวขึ้นกว่าปกตินะครับ จะเป็นวิธีอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ไปกันเลย มาครับสำหรับวิธีของผมนะครับ ก็จะเป็นการตัดใบ นะครับของน้องเขาออกบ้างนะครับ จะไม่เหลือใบไว้เยอะนะครับ เพราะว่า เขาจะได้นำสารอาหารไปเลี้ยงรากไข่แล้วก็ตาหน่อของเขานะครับ จะได้ไม่นำมาที่ใบซะส่วนใหญ่นะครับ ตอนนี้ใบเยอะมากเลยนะครับ และแต่ละใบสวยงามมากนะครับ อุปกรณ์นะครับที่ผมจะใช้ในการตัดก็จะมีมีดนะครับ1เล่ม แล้วก็อันนี้เป็นปูนแดงนะครับ ปูนแดงที่คนแก่กินกับหมากนะครับ เราก็เอามาทาแผลเพื่อให้แผลแห้งไวนะครับ ปูนแดงนะครับสำคัญมากนะครับ จะทำให้แผลแห้งนะครับ แล้วก็ จะทำให้แผลของน้องบอนกระดาษด่างของเราไม่ติดเชื้อนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปเริ่มตัดกันเลยนะครับ ที่ผมจะตัดนะครับ ผมจะตัดอย่างนี้เลยนะครับ วางมีดไปแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ตัดลงไป แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็กิ่งนี้ วางมีดเฉียงๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัดลงไป อย่างนี้เลย นะครับ อันนี้เป็นเศษดินก็แกะออกนิดนึง ต่อไปก็ อีกที่หนึ่งเลยนะครับ อีกที่หนึ่งก็แก่มากแล้วนะครับเนี่ยดูจาก ใบที่เขาแย้มลงนะครับ ตัดได้มา3กิ่งแบบนี้นะครับ3ใบเลย ใบนี้ไม่ได้เป็นเชื้อรานะครับพอดีตอน เลื่อน ที่กองแสงอันนี้นะครับ พอดีไปโดนนะครับเลยช้ำนะครับ แล้วก็อันนี้1ใบครับใบสวยงามมากสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เราก็ต้องตัดทิ้งบ้างนะครับเพราะว่าถ้าเหลือไว้จะแย่งสารอาหารในส่วนอื่นนะครับ และเดี๋ยว เรามาทาปูนแดงพร้อมกันครับ มานะครับหลังจากเราตัดแล้วนะครับเมื่อกี้มันจะมีเศษดินอยู่เนาะผม กาวน้ำฉีดให้สะอาดก่อนนะครับแล้วก็ถึงทาปูนแดงนะครับ เรามาเริ่มทาปูนแดงกันเลยครับ ปูนแดงจำเป็นต้องใช้มากนะครับสำหรับ การตัดแผลของบอนนะครับ จะช่วยทำให้แผลเขาแห้งแล้วก็ไม่ติดเชื้อนะครับ ทาให้ทั่วทุกกิ่งที่เรา ทำการตัดแผลไว้เลยนะครับ ตรงไหนมีแผลเราทาให้หมดเลย นะครับชุ่มๆเลย อันนี้เราก็ ทาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทีนี้เราก็ปล่อยให้น้องเขาแห้งนะครับอย่าเพิ่งรดน้ำนะครับ พอน้องเขาแห้งแล้วก็ค่อยรดน้ำตามปกตินะครับ และนี่นะครับ คือผลงานนะครับของการตัดใบทิ้งนะครับเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้ผมตัดใบทิ้งนะครับ ผมจะค่อยๆตัดใบทิ้งเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ ก็ตัดใบทิ้งไปนะครับก่อนหน้านี้นะครับ เห็นไหมครับอันนี้1ใบนะครับ ตอนนี้นะครับหน่อแทงออกมาแล้ว1ต้นเห็นไหมครับ ส่วนต้นนี้นะครับผมเคยทำคลิปเปลี่ยนดินนะครับ เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างนะครับต้นนี้ผมเคยทำคลิปเปลี่ยนดินไว้นะครับ โตไวมากนะครับ แป๊บเดียวนี่ออกใบใหม่สวยงามนะครับ และตอนนี้นะครับต้นใหญ่ผมเนี่ยเป็นต้นที่ผมอัดคลิปนะครับ พอดีอัดคลิปไว้ก่อน หน้านี้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยครับ ยอดใหม่แทงออกมาแล้ว แล้วก็ใบกลางสมบูรณ์ดีมากนะครับ เดี๋ยวพอใบนี้กลางเสร็จนะครับ ผมก็จะตัดใบทางฝั่งนู้นออกเหมือนเดิมนะครับ จะเหลือไว้แค่4ใบพอนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีวิธีการและเคล็ดลับนะครับ ที่จะทำให้ตาหน่อและไข่นะครับ ออกมาได้จำนวนที่เยอะแล้วก็ออกมาในระยะเวลาที่ไวขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจนะครับ ที่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มอบให้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ